สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tittaya Henkaew นะคะ มาสอนเทคนิคการทำอักษรทองคำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่ไฟล์ คลิกเลือกเอกสารขึ้นมาใหม่นะคะ เรากำหนดให้เป็น 500 200 นะคะ แล้วกดโอเค จากนั้นให้เราเลือกที่เครื่องมือรูปถังสีนี้นะคะ และให้เราจากนั้นเรามาเลือกตรงสีตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนค่าสีให้เป็น 39 39 39 39 นะคะ จากนั้นกดโอเค แล้วเทสีใส่ออกมา อาจจะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปให้เราไปที่เครื่องมือเขียนข้อความนะคะ อันนี้นะคะเรากำหนด จากนั้นเราพิมพ์ข้อความใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าพเจ้าก็ได้ตัวอักษรขึ้นมานะคะ เปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะพอเราได้ฟอนต์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราไปคลิกตรง layer text นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วไปตรงคลิกตรง Gradient Overlay นะคะ จากนั้นให้เราคลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ และเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น Reflected ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้เรากำหนดค่าเป็น 85 นะคะ พอได้เสร็จแล้วให้เราดับเบิลคลิกตรงช่องสีอย่างนี้นะคะ และกำหนดค่าสีตรงนี้ให้เป็นดับเบิลคลิกไปนะคะ แล้วกำหนดค่าสี F 9 E 3 8 E ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดโอเค จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็กำหนดค่าสีลงไปเป็น F 4 B C 4 5 นี้นะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเป็น 9 E 8 5 3 0 จากนั้นกดโอเค เสร็จแล้วเราได้รูปร่างหน้าตาสีขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดโอเคเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาเลือกตรง Inner Glow ตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนค่าตรงนี้นะคะให้เป็น Linear Ducky นะคะ แล้วกำหนดค่าสีนี้ให้เป็น F 9 E 3 8 E นะคะ แล้วตรงนี้เรากำหนดไซส์ให้เป็น 3 นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเรากำหนดให้เป็น 70% นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามา คลิกตรง Inner Shadow เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราเลือกเป็น Color ตัวนี้ค่ะ แล้วให้ดับเบิลคลิกตรงนี้เลือกสีเป็น A 7 8 F 30นะคะ กดโอเค จากนั้นเรากำหนดตรงนี้ให้เป็น 50 นะคะ แล้วตรงนี้เราให้เป็น 1 นะคะ แล้วตรงนี้เป็น 0 ต่อไปเราไป อีกตัวหนึ่งค่ะ Drop Shadow เรากำหนดค่าตรงนี้ให้เป็น 85 นะคะ แล้วตรงนี้เรากำหนดให้เป็น 2 กับ 15 นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดโอเค พอได้ตัวอักษรนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราสร้าง layer ขึ้นมาใหม่1 layer โดยคลิกที่ตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ ตรงใกล้ๆกับรูปถังขยะนะคะ ให้เราคลิก เราจะได้ layer ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกสีตรงนี้เป็น สีขาวนะคะ แล้วกดโอเค จากนั้นให้เราเลือกเครื่องมือ brush นะคะ คลิกที่ brush แล้วเลือก brush แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ ตัวลูกศรเนี่ย แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ กดโอเค จากนั้นให้เลือก brush 48 นะคะ พอได้เสร็จแล้ว เราก็มาตกแต่งเลยค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะขึ้นมา เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้รูปภาพดังนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือเทคนิคการทำอักษรทองคำนะคะ ขอบคุณค่ะ